สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BG Novaduty กับผม ElectorDash นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวปืนลูกซองนะครับที่มีชื่อว่า Cerberus Shotgun นะครับผม ซึ่งตัวปืนนี้เนี่ยมีปลายปืนเนี่ยอยู่ 3 รูนะครับ 3 รูนี้เนี่ยเรากดคลิกซ้ายทีนึงมันก็ปึ้งออกไป 3 นัดละจาก 15 ก็จะเหลือเป็น 12 นะครับ เวลาคุณมันจะเล่นเหมือนคิดนะครับ แยกปืนออกมาแล้วก็ยิงปึ้งนะครับ คลิกซ้ายจะยิงออกไป2อันเลยนะครับผมนี่ครับยิงออกไป 2 อันเลย แต่ถ้าคลิกขวามันจะยิงออกไปด้านใดด้านหนึ่งปึ้งอันหนึ่งปึ้งอันหนึ่งปึ้งอันหนึ่งจนกว่ากระสุนปืนจะหมดนะครับ ซองนี้เนี่ยก็ยิงได้แค่ระยะกลางกับประชิดนะครับผม ตอนนี้ผมจะใช้ตัวละครบวกเลือดนะครับผม ซึ่งบวกเลือด 120% นะครับผม เรื่องของหน้ากากผมจะใช้หน้ากาก Skeleton Mask นะครับผม ส่วนเรื่องของไอเทมก็จะเป็นเพิ่มจำนวนกระสุน สับไว reload เร็ว Mega HP เพิ่มระยะเวลา respawn 1 วินาที หัวกระสุน damage Defense 10% ลดเวลา respawn ครึ่งหนึ่ง เป็นต้น ในส่วนของฉายาเราจะใช้เป็นฉายา snipe 3นะครับผมเพราะผมยังไม่มี snipe 4ครับใส่ snipe 3กับแม่นยำ 1 เข้าไป เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันในด่านกันเลยนะครับผม
Double kill.
Double kill. Triple kill.
Kill.
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Double kill. Headshot. Chain killer. Chain killer.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Helmet protection.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Helmet protection.
Fire in the hole!
Red team win.
Good job.